แล้วทุกคนมาเด้อ แซ่บๆ นำกันนี่ ฮ้อนๆ อยู่เลย แกงเอง กินเอง
แกงใส่หยัง
แกงใส่เห็ด เขาเอิ้นอิหยังก็เห็ดบด เห็ดบดเนี่ย ใส่ผักขา ผักเน่า ผักขา มาเด้อทุกคน แซ่บๆ นำกันเด้อจ้า บัดนี้ แกงเอง กินเอง มื้อนี้ ครัว แกงหน่อไม้ใส่เห็ด เตรียมเครื่องก่อน ใส่ผัก แกงหน่อไม้ใส่ผักคะ ดีค่ะทุกคน พ้อกันอีกแล้วเด้อจ้า กับช่อง Pol silver Channel จ้า มื้อนี้พาทุกคนมากินแกงหน่อไม้ เดี๋ยวเสียเนาะ แกงหน่อไม้ ผักแกล้ม แกงแล้วแล้ว แกงแล้วแล้วทุกคนมาเด้อ แซ่บๆ นำกันนี่ ฮ้อนๆ อยู่เลย แกงเอง กินเอง
แกงใส่หยัง
แกงใส่เห็ด เขาเอิ้นอิหยังก็เห็ดบด เห็ดบดเนี่ย ใส่ผักขา ผักเน่า ผักขา มาเด้อทุกคน แซ่บๆ นำกันเด้อจ้า บัดนี้ แกงเอง กินเอง มาเด้อชาวยูทูบทั้งหลาย เอฟซีทั้งหลาย อยู่ใกล้อยู่ไกล มากินแกงหน่อไม้นำกัน แกงหน่อไม้ยาย เนี่ย ยายแกงเอง กินเอง ตาลาวบ่มักแกงหน่อไม้ แกงกินผู้เดียว แกงใส่เห็ดนี่เห็ด ขออนุญาตใส่มือเด้อจ้า มือกะล้างแล้ว ใส่ผักคะหรือผักเน่า ซดน้ำฮ้อนๆ นี่ ซดหลายบ่ได้มันฮ้อน ข้าวเหนียวก็ฮ้อน มาเด้อ เอฟซี กินแกงหน่อไม้นำกันเด้อ ใส่ผักเน่าหลายๆ ฮ้อน ข้าวคั่วหากันแล้ว ฮ้อน ฮ้อนหลาย ใส่เห็ดบดน้อย ไปเอิ้น โอ้ เป็นตากินยากแท้ติ มาเด้อจ้า FC ทั้งหลาย แซ่บๆ เด้อจ้า แซ่บๆ นำกัน คนก็ฮ้อน แกงก็ฮ้อน กดล้นคักแท้ ทั้งเผ็ดทั้งฮ้อน พริกอันนี้เผ็ดอีหลี ใส่สามหน่วยหนึ่ง สมชื่อหมากเผ็ด แซ่บแซ่บ แกงเอง กินเอง ใส่ทั้งบ่วง ใส่ทั้งมือ โอ้ อิ่มแล้วเด้อบัดนี้ กินผู้เดียวบ่แซ่บ ต้องกินหลายๆ คนมันจั่งแซ่บ แกงหน่อไม้กับตำบักหุ่ง เอาส่ำนี้แหละจ้าทุกคน อิ่มแล้วบัดนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละจ้า มักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Pol silver Channel สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกริ๊งๆ เพื่อแจ้งเตือน พ้อกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ยายแหน่เด้อจ้า พ้อกันใหม่นะจ๊ะ ไปก่อนค่ะ ดีค่ะ